เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาที มาดูแรงดันแบตเตอรี่นะครับว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์ ตอนนี้เริ่มรันแอร์แล้วนะครับ เปิดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา มาดูกันว่าจะได้สักกี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เริ่มสตาร์ทขึ้นไปที่ สามร้อยสามสิบสาม วัตต์ แอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ตัวนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะได้สักกี่ชั่วโมง สงสัยว่าอากาศมันไม่ร้อนมั้ง ทำงานได้ที่อยู่ที่ สิบเอ็ด วัตต์เองอะ ไม่สนุกเลย เดี๋ยวปรับดีกว่า ปรับไปสัก ยี่สิบหก อ่ะ อ่ะ พอปรับ ยี่สิบหก ขึ้นมาละ อ่ะ ขึ้นมา สามร้อย กว่า <laughs> ดูต่อไป เนี่ย เริ่มทำงานแล้วพัดลม แวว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 แรงดันแบตเตอรี่ยุบไปนิดเดียวเองนะ อ่ะ ยี่สิบหก องศานะครับ ผ่านไปชั่วโมงครึ่ง แรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ยังไปได้ต่อเรื่อยๆนะ ตัวนี้กินไฟอยู่แค่ สองร้อยแปดสิบ กว่าวัตต์ เพราะว่าอุณหภูมิได้ที่แล้ว แอร์ก็กินไฟน้อยลงนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป สาม ชั่วโมงนะครับ มาดูแรงดันแบตเตอรี่กันตอนนี้ เหลืออยู่ที่ สิบสาม โวลต์ โอ้ อึดจริงๆ แบตตัวนี้ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์ กินไฟอยู่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์ เพราะว่าความเย็นของแอร์มันได้ที่นะครับ มันก็จะกินไฟน้อยลง ยังไปได้ต่อ ผ่านไป สี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ สิบสี่ นาฬิกาแล้ว มาดูนะครับ ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่ยัง สิบสาม โวลต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย โอ้โห อึดแน่นอนครับตัวนี้ แล้วดูการกินไฟของแอร์ สามร้อยสาม วัตต์ ยี่สิบหก องศาความเย็นห้องได้ที่มันก็กินไฟน้อยลงมีขึ้นมีลงนะครับผม ยังไปได้ต่อนะครับ เดี๋ยวไปได้กี่ชั่วโมงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง คือถ้าเมื่อยแค่ไหนผมก็ถ่ายแค่นั้นนะ <laughs> ผ่านไป ห้า ชั่วโมงแล้วนะครับ สิบห้านาฬิกาหกนาที น่าจะพอแล้วมั้งครับผม เพราะว่าต้องไปหาที่อุดหลังคาก่อน เพราะว่าตอนนี้มาแล้ว นู่น บุบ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 ฝนจะตกแล้วนะครับ จังหวัดพิษณุโลก มาดูแรงดันแบตเตอรี่กันตอนนี้ อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า โวลต์ โอ้โห สุดยอดแห่งความแข็งนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บวกกับอากาศไม่ร้อนมากมั้งก็เลยกินน้อยนะครับ อันนี้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะ มาดูกินไฟตอนนี้อยู่แค่ สองร้อยแปดสิบสาม วัตต์ เพราะว่าฝนจะตกละ ผ่านไป ห้า ชั่วโมง ถ้าเปิด ยี่สิบหก องศา ขนาดนี้อากาศไม่ร้อน โอ้ย สบายนะครับผม แอร์ก็ยังคงเปิดต่อเนื่อง เดี๋ยวผมจะทำการปิดละ เดี๋ยวมาดูการปิดแอร์ แล้วก็มาดูแรงดันแบตเตอรี่ว่ามันจะฟูขึ้นมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย อินเวอร์เตอร์เริ่มตัดละ วุบวุบวับละ ผมจะปิดแล้วนะ อ่ะปิดแอร์ละ มาดูแรงดันแบตเตอรี่กัน อ่ะเป็น สิบสาม โวลต์ละ แล้วก็ตกลงไปนิดหน่อย นี่ฟูขึ้นมา แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดแอร์ ห้าชั่วโมง สบายบือสะดือโบ <laughs> เรียบร้อย วันนี้ก็ นำคลิปข้อมูลมาฝากนะครับสำหรับแบตเตอรี่ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์ อินเวอร์เตอร์ สองพัน วัตต์ สามารถเปิดแอร์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่นกับแอร์จริงๆ ผมแนะนำให้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่ว่าแอร์ เก้าพัน ผมว่าเอารอดนะ แต่เป็นแต่ว่าจะต้องเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับผม อ่ะวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ โซลาร์เซลล์บ้านๆ เดี๋ยวจะเคลียร์สวัสดีครับ